ผู้หญิงที่นั่งหวีผมหน้ากระจก กระจกเป็นของที่สะท้อนทุกอย่าง ยกเว้นความจริงบางอย่าง ที่เราไม่ควรเห็น เสียงหวีผมเบาๆ ซ่าซ่า คืนนี้ผมมีเรื่องเล่าจากบ้านเช่าหลังหนึ่ง บ้านที่เจ้าของยืนยันว่า ทุกคืนจะเห็นผู้หญิงคนเดิม นั่งหวีผมอยู่หน้ากระจก ทั้งที่ในบ้านไม่มีผู้หญิงคนนั้นอยู่เลย บ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้สองชั้นเก่า เจ้าของใหม่ย้ายเข้ามาอยู่คนเดียว ห้องนอนมีโต๊ะเครื่องแป้งเก่า พร้อมกระจกบานใหญ่ติดผนัง คืนแรกทุกอย่างปกติ จนกระทั่งคืนที่สาม เวลาประมาณตีหนึ่ง เขาสะดุ้งตื่น เพราะได้ยินเสียงบางอย่างในห้อง ไม่ใช่เสียงเดิน ไม่ใช่เสียงเปิดปิด แต่เป็นเสียงที่คุ้นหูอย่างประหลาด ซ่าซ่า เสียงเหมือนใครกำลังหวีผม เขาค่อยๆลืมตา แสงไฟถนนส่องผ่านผ้าม่านเข้ามา พอให้เห็นเงาสะท้อนในกระจก และในกระจกนั้น มีผู้หญิงคนหนึ่งนั่งอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ผมยาวดำ เสื้อสีขาว นั่งหวีผมช้าๆ ท่าทางสงบนิ่ง แต่สิ่งที่ผิดปกติคือ บนเตียงยังมีเขานอนอยู่ คนเดียว เขาไม่กล้าขยับ ไม่กล้าส่งเสียง ผู้หญิงคนนั้นไม่หันมา ไม่มอง แค่หวีผมหวีผมไม่หยุด ผ่านไปไม่รู้กี่นาที เสียงหวีก็หยุด เงาในกระจกค่อยๆเลือนหาย เหมือนไม่เคยมีอะไรอยู่ตรงนั้น เช้าวันต่อมา เขาถามเพื่อนบ้านเก่าแถวนั้น คำตอบที่ได้คือ ห้องนั้นเคยมีผู้หญิงอยู่คนเดียว เธอชอบนั่งหวีผมหน้ากระจกทุกคืน ก่อนจะเสียชีวิตในห้อง โดยไม่มีใครรู้ตัว ตั้งแต่คืนนั้น เจ้าของบ้านไม่เคยหันไปมองกระจกอีกเลย โดยเฉพาะตอนกลางคืน บางครั้ง สิ่งที่น่ากลัว ไม่ใช่สิ่งที่หันมามองเรา แต่คือสิ่งที่ยังคงทำเหมือน เราไม่เคยอยู่ตรงนั้นเลย เสียงหวีผมเบาๆ แล้วเงียบ